ในโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบายได้ เรื่องราวที่เล่าขานกันมานับร้อยนับพันปี จากรุ่นสู่รุ่น จากปากต่อปาก บางเรื่องก็เป็นแค่ตำนานปรำปรา แต่บางเรื่องกลับเป็นความจริงที่ดำมืดและฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้ที่ประสบพบเจอ ผมชื่ออาจารย์พงศ์ คนส่วนใหญ่รู้จักผมในฐานะหมอผี นักปราบสิ่งลี้ลับ หรือบางคนก็เรียกว่า คนบ้าที่ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ผมคลุกคลีอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้มาทั้งชีวิต ได้เห็น ได้สัมผัส ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่บนโลกนี้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ต่อให้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผมก็ยังไม่เคยลืม และมันยังคงหลอกหลอนผมอยู่ทุกค่ำคืน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ในช่วงที่ผมยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ไฟแรง ผมได้รับคำเชิญจากชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าของภาคเหนือ ชาวบ้านเล่าว่าหมู่บ้านของพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับอาถรรพ์ร้ายแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตั้งแต่มีป่าช้าเก่าแก่แห่งหนึ่งถูกขุดค้นพบใกล้กับหมู่บ้าน ความเจ็บป่วยก็เริ่มแพร่ระบาด ผู้คนล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ สัตว์เลี้ยงล้มตายอย่างไร้ร่องรอย และที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืนที่ดังมาจากป่าช้านั้น ผมเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นด้วยความสนใจและกระหายใคร่รู้ ชาวบ้านต้อนรับผมด้วยความหวังอันริบหรี่ พวกเขาเล่าถึงความน่ากลัวที่ต้องเผชิญ ความสิ้นหวังที่คุกคามชีวิตประจำวันของพวกเขา ผมรับฟังอย่างตั้งใจ และตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจป่าช้าแห่งนั้นในคืนวันเพ็ญ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พลังงานลี้ลับจะแข็งแกร่งที่สุด ป่าช้าเก่าแก่แห่งนั้นตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก ทางเข้าถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นรกทึบ ราวกับกำลังปกป้องความลับดำมืดบางอย่างไว้ ผมก้าวเข้าไปในป่าช้าด้วยตะเกียงเจ้าพายุในมือ แสงสลัวสลัวของตะเกียงส่องกระทบกับหลุมศพที่ทรุดโทรม ป้ายหลุมศพที่แตกหัก และกิ่งไม้แห้งที่ดูคล้ายกับกรงเล็บของยักษ์มาร บรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นระรัว ทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปลึกขึ้น ผมก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากผืนดิน มันเป็นความรู้สึกเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูก ผมมองไปรอบๆ และสังเกตเห็นว่าหลุมศพส่วนใหญ่ที่นี่เป็นหลุมศพที่ไม่มีชื่อ บางหลุมก็มีเพียงก้อนหินวางทับไว้ บางหลุมก็เป็นเพียงดินที่นูนขึ้นมาเล็กน้อย ราวกับว่าผู้ที่ถูกฝังอยู่ที่นี่ถูกลืมเลือนไปจากโลกนี้แล้ว ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนมาถึงใจกลางของป่าช้า ตรงนั้นมีต้นตะเคียนเก่าแก่ขนาดใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ กิ่งก้านของมันแผ่ขยายออกไปกว้างใหญ่ ราวกับแขนที่กำลังกอดรัดผืนดินที่อยู่เบื้องล่าง โคนต้นตะเคียนมีศาลเพียงตาเล็กๆตั้งอยู่ พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้ที่ดูเก่าแก่และผุพัง ผมรู้ได้ทันทีว่านี่คือจุดศูนย์กลางของพลังงานอาถรรพ์ทั้งหมด ผมเริ่มทำพิธีสั้นๆ เพื่อเปิดประตูเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ ผมนั่งสมาธิ สวดมนต์และใช้พลังจิตที่ผมฝึกฝนมาตลอดชีวิต ทันใดนั้น ลมเย็นเยือกก็พัดผ่านเข้ามา มันเป็นลมที่ไม่มีที่มา ไม่มีความรู้สึกของสายลมปกติ มันเป็นลมที่ราวกับถูกพัดพามาจากอีกมิติหนึ่ง ผมสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของวิญญาณจำนวนมาก พวกเขาอยู่รอบตัวผม อยู่ในเงาดำ อยู่ในอากาศ ผมได้ยินเสียงกระชิบกระซาวแผ่วเบา เสียงครางครวญอันแสนเศร้าโศก และเสียงหัวเราะที่ฟังดูน่าขนลุก ผมพยายามใช้สมาธิจดจ่อเพื่อสื่อสารกับวิญญาณเหล่านั้น ข้ามาที่นี่ด้วยความตั้งใจดี หากพวกท่านมีเรื่องราวใดที่ต้องการบอกกล่าว จงแสดงตนออกมาเถิด ผมกล่าวออกไปเสียงดังฟังชัด ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าช้า ทันใดนั้น เสียงลมก็พัดแรงขึ้นอีกครั้ง ต้นตะเคียนขนาดใหญ่เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง กิ่งก้านของมันเสียดสีกันจนเกิดเสียงโหยหวนชวนขนลุก ผมมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มจำนวนมากปรากฏขึ้นรอบตัวผม พวกเขาเป็นเงาที่บิดเบี้ยว รูปทรงไม่ชัดเจน แต่ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และความอาฆาตที่แผ่ออกมาจากเงาเหล่านั้น ผมรู้ทันทีว่านี่คือวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่ใช่ผีเร่ร่อนธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่มีเรื่องราว มีปมที่ยังไม่ได้คลี่คลาย จากนั้นภาพต่างๆ ก็เริ่มฉายเข้ามาในหัวผม มันเป็นภาพที่ไม่ชัดเจนนัก แต่ก็พอจะประติดประต่อเรื่องราวได้บ้าง ผมเห็นภาพของชาวบ้านในอดีต ภาพของการขุดค้นป่าช้าแห่งนี้ ภาพของความตายที่เกิดขึ้นอย่างปริศนา และภาพของคำสาปที่ถูกฝังไว้ เรื่องราวเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ป่าช้าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าช้าธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านโบราณแห่งหนึ่ง เมื่อหลายร้อยปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้ได้ถูกทำลายลงด้วยโรคระบาดร้ายแรง ผู้คนล้มตายจำนวนมาก และศพของพวกเขาได้ถูกฝังรวมกันอยู่ที่นี่ โดยที่ไม่มีการทำพิธีอย่างถูกต้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่รอดชีวิตเชื่อว่า โรคระบาดนี้เป็นคำสาปที่เกิดจากการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน และเพื่อเป็นการลงโทษ ผู้ที่ล่วงละเมิดได้สาปแช่งให้วิญญาณของผู้ที่ตายไป จะต้องถูกจองจำอยู่ที่นี่ชั่วนิรันดร์ไม่ให้ไปผุดไปเกิด ผมเข้าใจแล้ว วิญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ผีที่มารบกวน แต่เป็นวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาต้องการให้คำสาปถูกปลดปล่อยและต้องการไปสู่สุคติ พวกท่านไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยพวกท่านเอง ผมกล่าวออกไปน้ำเสียงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แต่แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เงาตะคุ่มตะคุ่มเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนไหว พวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยความหวัง แต่เป็นความโกรธแค้นและอาฆาต เสียงกระซิบกระซาวเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามที่ดังขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศรอบตัวผมเริ่มบิดเบี้ยว อากาศเริ่มหนักอึด ทันใดนั้น เงาที่ใหญ่ที่สุดก็ปรากฏขึ้น มันเป็นเงาของผู้ชายร่างใหญ่ ยืนตระหง่านที่เบื้องหน้าผม ดวงตาของเงาคู่นั้นแรงก่ำราวกับถ่านเพลิงที่ลุกโชน ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานมหาศาลที่แผ่ออกมาจากเงาตนนั้น มันเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความมืดมิด ความชั่วร้าย และความอาฆาตที่ยากจะทานทน ผมรู้ว่านี่คือวิญญาณหลักหรือผีเฝ้าคำสาป มันคือผู้ที่ถูกผูกมัดไว้กับคำสาปและมีหน้าที่เฝ้ารักษาวิญญาณที่ถูกจองจำเอาไว้ ข้ามาที่นี่เพื่อปลดปล่อยพวกท่าน ไม่ได้มาทำร้าย ผมพยายามพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปลดปล่อยงั้นหรือ เจ้าคิดว่าพวกเราต้องการอิสระหรือ ไม่ พวกเราต้องการแก้แค้น แก้แค้นทุกคนที่ทำให้พวกเราต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ เสียงนั้นคำรามตอบ ทันใดนั้น เงาตะคุมตะคุมจำนวนมากก็พุ่งเข้าหาผมจากทุกทิศทาง พวกเขาพยายามที่จะฉีกถึงบริขารผม ผมรับรู้ได้ถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในตัว ความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ทางกายภาพ แต่เป็นความเจ็บปวดที่มาจากจิตวิญญาณ ผมรู้ว่าผมต้องสู้ ผมดึงมีดหมอคู่ใจออกมาจากย่าม พร้อมกับท่องมนต์คาถาที่ผมเรียนรู้มาตลอดชีวิต แสงสีขาวสว่างวาบขึ้นจากปลายมีดหมอ มันเป็นแสงที่ขับไล่เงามืดเหล่านั้นออกไปชั่วขณะ พวกท่านไม่ใช่ศัตรูของข้า จงหยุดเถิด ผมตะโกนออกไป แต่เงามืดเหล่านั้นก็ไม่ยอมหยุด พวกเขายังคงพุ่งเข้าหาผมอย่างไม่ลดละ ผมต้องร่ายมนต์คาถาและใช้มีดหมอปัดเป่ามันออกไปเรื่อยๆ มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ผมรู้สึกเหนื่อยล้า พลังงานของผมเริ่มจะร่อยรอลงไปเรื่อยๆ ขณะที่ผมกำลังต่อสู้อยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นว่าวิญญาณหลักหรือผีเฝ้าคำสาปกำลังยืนมองผมอยู่ห่างๆ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ก็มีความเจ็บปวดแฝงอยู่ ผมรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย ผมรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี พุ่งเข้าหาวิญญาณหลัก ตะโกนมนต์คาถาบทหนึ่งออกไปเสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นมนต์คาถาที่ใช้ในการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำ ทันใดนั้น แสงสีขาวสว่างจ้าก็พุ่งออกจากตัวผม พุ่งเข้าหาวิญญาณหลัก แสงนั้นสว่างจนแสบตา และทำให้วิญญาณหลักส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มันเป็นเสียงที่ทรมานจนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู แสงสีขาวครอบงำวิญญาณหลักไว้ มันพยายามที่จะดิ้นรน แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานของคำสาปที่เริ่มคลายตัวลง และวิญญาณหลักก็เริ่มเปลี่ยนไป ร่างของมันเริ่มเล็กลง สีหน้าของมันเริ่มอ่อนลง ความเกลียดชังในดวงตาเริ่มจางหายไป และแทนที่ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ข้า ข้าถูกจองจำมานานเหลือเกิน เสียงของวิญญาณหลักอ่อนลง มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อครู่ ผมรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่วิญญาณหลักเริ่มยอมรับความจริง และพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวเอง ผมรวบรวมพลังอีกครั้ง และร่ายมนต์คาถาบทสุดท้าย มันเป็นมนต์คาถาที่ใช้ในการนำทางวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม แสงสีขาวสว่างจ้า